ที่เห็นน้องนิรินมีพัฒนาการที่ดี หนิงมีตัวช่วยสำคัญเลยให้นิรินเนี่ยทานตั้งแต่อยู่ในท้อง จนตอนนี้ก็ยังไม่เลิกทานนี่เลยค่ะ DHA Algal Oil ของ Auswelllife ตัวนี้เลยบำรุงสมอง ระบบประสาท สายตา เพิ่มความจำเพิ่มสมาธินะคะ แล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายมีความแข็งแรง แล้วก็ช่วยเจริญอาหาร มีพัฒนาการที่ดีแล้วก็สมวัยล่าสุดนะคะเขาได้มีการพัฒนาปรับสูตรหน้าตากระปุกเป็นแบบนี้เลย เพิ่มทั้งปริมาณน้ำมันสาหร่าย DHA นะคะ อี พี เอ อัปเกรด softgel ให้เป็นแบบพิเศษเคี้ยวได้ ในรูปแบบนวัตกรรม Chewable ค่ะ เคี้ยวง่ายมากหนิงจะลองเคี้ยวให้ดูนะ เขาออกแบบมาให้มีการรับประทานที่ง่ายขึ้นสำหรับเด็กที่แบบว่ากลืนยากทานอาหารลำบาก ตัวนี้เนี่ยละลายง่ายแล้วก็ไม่ตกค้างด้วยในลำไส้ แต่ถ้าคนไหนเนี่ยที่ไม่ชอบที่จะแบบเคี้ยวหรือกลืนก็สามารถที่จะเจาะดูบีบผสมลงไปในนม หรือน้ำผลไม้หรือในอาหารได้เลยค่ะ ปลอดภัยแน่นอนหนิงทานตั้งแต่น้องนิรินยังอยู่ในท้อง จนตอนนี้ก็ยังไม่เลิกทานและที่สำคัญนะคะ ไม่มีผลข้างเคียงมาตรฐานการผลิตที่เทียบเท่ากับการผลิตยานำเข้าจากออสเตรเลียได้อย.ทั้งประเทศไทยและประเทศออสเตรเลีย มีฮาลาลนะคะ แล้วก็ผ่านการตรวจสอบทั้งในห้องปฏิบัติการด้วย สกัดบริสุทธิ์ด้วยเทคโนโลยีนาโน มีความบริสุทธิ์สูงสีใสและที่สำคัญเป็น DHA ที่มีโดสสูงสุดในท้องตลาด สกัดมาจากสาหร่ายทะเล จะช่วยในเรื่องของการปนเปื้อนจากโลหะหนักคนที่แพ้อาหารทะเลเนี่ยก็สามารถรับประทานได้ อยากที่จะให้ลูกเก่งและลูกฉลาดนะคะ ต้องอย่าให้ขาด DHA ค่ะ และต้องเป็น DHA ของ Auswelllife เท่านั้นนะคะ